สวัสดีคุณผู้ฟัง วันนี้เราจะพาไปเปิดตำนานอาถรรพ์เงินปากผี เรื่องราวความเชื่อและความจริง ในสมัยก่อนนั้น หากใครนำเหรียญเงินที่มีลักษณะดำ คล้ายกับถูกไฟเผาไหม้มาจนเกรียม แล้วนำไปซื้อของ ร้านขายของก็มักจะไม่รับ เพราะกลัวว่าจะเป็นเงินปากผี เหตุผลที่ไม่รับนั้น เพราะเงินปากผีเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่คนธรรมดาทั่วไปไม่ควรมีไว้ในการครอบครองอย่างเด็ดขาด ส่วนเรื่องราวของเงินปากผี จะมีความน่าสนใจอย่างไรนั้น ลองมาติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เงินปากผีถูกจัดอยู่ในกลุ่มของวัตถุอาถรรพ์ที่ผู้นิยมไสยศาสตร์ทั้งในอดีตและปัจจุบันพยายามตามหาครอบครองเป็นเจ้าของ แต่อย่างไรก็ตาม คนที่จะสามารถเป็นเจ้าของเงินปากผีได้นั้นจำเป็นจะต้องมีวิชาที่แก่กล้าและสามารถป้องกันตัวเองจากพลังลี้ลับที่มองไม่เห็นที่อาจพยายามจะมาทวงคืนเงินปากผีที่เป็นทรัพย์สมบัติของตนเอง ในสมัยก่อนนั้น ในบางชุมชน เงินปากผีเสมือนกับเป็นมรดกตกทอด ที่ผู้เสียชีวิตได้มอบเอาไว้ให้กับญาติพี่น้องและลูกหลาน ให้ได้เก็บเอาไว้เพื่อเป็นเครื่องรางของขลังที่ช่วยป้องกันคุ้มภัยอีกด้วย ลักษณะของเงินปากผีที่เชื่อกันว่ามีความเข้มขลังมากที่สุด เชื่อกันว่าเงินปากผีที่มีความเข้มขลังมากที่สุดนั่นก็คือเงินปากผีของศพที่เสียชีวิตในวันเสาร์และเผาในวันอังคาร เพราะสามารถนำมาใช้ประกอบพิธีกรรมได้หลากหลาย และมีฤทธิ์ในการซื้อวิญญาณคนเป็นได้ นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มเสน่ห์ให้ผู้คนได้หลงไหล โดยการพกติดตัวไปตลอดทุกที่ เงินปากผีกับความเชื่อของคนไทย คนไทยในสมัยก่อนเชื่อกันว่า เมื่อญาติพี่น้องของตัวเองเสียชีวิตลง ก็จะต้องทำการจัดพิธีศพให้ถูกต้องตามหลักศาสนา โดยจะนำเงินพดด้วง หรือเหรียญสลึงจำนวน2สลึง หรือเงินเหรียญบาท ซึ่งในสมัยก่อนนั้น เงินเหรียญบาทจะมีขนาดใหญ่กว่าปัจจุบันเป็นอย่างมาก แล้วนำมาห่อไว้ในผ้าขาวให้โตพอที่จะไม่หลุดลงไปในลำคอ และผูกเชือกเอาไว้ที่หางของผ้า แล้วค่อยหย่อนลงไปในปากของผู้ตาย โดยให้เชือกโผล่พ้นปากออกมา เพื่อให้สามารถพบเห็นได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่ได้ทำการเผาศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในปัจจุบัน ครอบครัวที่มีฐานะ ก็อาจใช้ของมีค่าอย่างอื่นเช่นทองคำแทนเงินปากผีได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งขั้นตอนการทำเงินปากผีนั้นจะทำก่อนการบรรจุศพลงไปในโลง เงินปากผีกับความเชื่อหลังความตายของชาวกรีกและโรมัน ชาวกรีกและโรมันเอง ต่างก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเงินปากผีเช่นกัน เมื่อมีพิธีศพ พวกเขาจะนำเหรียญของแครอน โดยนิยมใช้เหรียญโอโลบัสจำนวน1เหรียญ นำมาใส่เอาไว้ในปาก หรือบ้างก็วางเอาไว้บนปากของผู้ตายก่อนที่จะนำไปฝัง การกระทำดังกล่าวมาจากแนวคิดที่ว่า เมื่อวิญญาณของคนตายเดินทางไปยังปรโลก เมื่อถึงเส้นแบ่งเขตโลกระหว่างคนเป็นและคนตาย ก็จะมีนายท่าผู้ทำหน้าที่พายเรือมารับ คนตายจะต้องจ่ายเงินปากผีดังกล่าว เพื่อใช้เป็นค่าเรือข้ามฟาก ถ้าหากใครไม่มีเงินจ่าย ก็จะทำให้วิญญาณนั้นติดอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำแห่งความตายไปตลอดกาล ในปัจจุบันชาวยุโรปในหลายพื้นที่เอง ก็ยังคงสืบทอดประเพณีดังกล่าว โดยการนำเอาเหรียญทองแดง1เพนนี มาวางเอาไว้บนตาของผู้ตาย โดยที่เชื่อว่าจะสามารถใช้เงินปากผีนี้ เพื่อจ้างเรือข้ามแม่น้ำแห่งความตายไปได้เช่นกัน เงินปากผีกับความเชื่อของชาวอินเดีย ชาวอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดู มีความเชื่อในเรื่องของเงินปากผีเช่นกัน เมื่อมีผู้เสียชีวิต พวกเขาก็จะนำเงินและข้าวสารเล็กน้อย ใส่เอาไว้ในปากของคนตาย ก่อนที่จะนำศพไปทำพิธี เงินปากผีกับความเชื่อของชาวพม่า ชาวสิงโพ ชาวป่าที่อาศัยอยู่ในประเทศพม่า เมื่อมีผู้เสียชีวิตลง พวกเขาก็จะช่วยกันแต่งศพให้เรียบร้อย จากนั้นก็จะนำเอาเนื้อหมูและเหล้าขาว มาทำการเซ่นบวงสรวงเจ้าป่า ก่อนที่จะนำเงินมาใส่เอาไว้ในปากศพ แต่ถ้าหากว่าศพเป็นคนสำคัญ หรือว่าเป็นหัวหน้าเผ่า ก็จะนำเอาอัญมณีที่มีค่า มาเหน็บเอาไว้ใต้รักแร้ข้างละเม็ด ก่อนจะนำศพไปบรรจุลงไปในโลง เพื่อทำการประกอบพิธีกรรมต่อไป เงินปากผีกับความเชื่อของชาวจีน เมื่อชาวจีนเสียชีวิตลง ก็มีความเชื่อในการใส่เงินอีแปะลงไปในปากศพ พร้อมกับทำการเผากระดาษเงินกระดาษทอง เพื่ออุทิศเป็นส่วนกุศลให้กับผู้ตาย ได้นำไปใช้ในโลกหลังความตายด้วย เงินปากผีกับความเชื่อของชาวเวียดนาม ชาวเวียดนามในสมัยก่อนนั้น เมื่อมีญาติพี่น้องเสียชีวิตลง ก็มักนิยมเอาเงินเหรียญ3เหรียญมาใส่เอาไว้ในปากของผู้ตายด้วยเช่นกัน เรื่องราวอาถรรพ์ที่เกิดจากเงินปากผี เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ก็เคยเกิดเหตุการณ์โจรงัดห้องเพื่อขโมยทรัพย์สิน และได้กวาดเอาทรัพย์สินในห้องพักไปจนหมด พร้อมกับนำเอากระปุกออมสินที่มีเงินปากผีไปด้วย แต่ในสัปดาห์ต่อมา ห้องพักนั้นก็ถูกงัดซ้ำรอยเดิม แม้ว่าทรัพย์สินจะสูญหายไปอีกครั้ง แต่ในขณะนั้นเอง เจ้าของห้องกลับพบว่ากระเป๋าสตางค์ที่ใส่เหรียญเงินปากผีเอาไว้ มันได้กลับมาวางเอาไว้ในตำแหน่งเดิม และก็เชื่อว่าเป็นโจรรายเดิมที่พบกับอาถรรพ์ของเงินปากผี จนต้องนำเอาเงินปากผีนั้นมาคืนที่เดิม แม้ว่าผู้ที่ทราบข่าวและได้มาขอซื้อเงินปากผีดังกล่าวในราคา 10,000 บาท แต่เจ้าของก็ไม่ยอมขาย เพราะเป็นเหรียญที่ยายทวดมอบเอาไว้ให้นั่นเอง ปริศนาธรรมที่ซ่อนอยู่ในเรื่องเงินปากผี นอกจากความเชื่อเรื่องเงินปากผีแล้ว คนสมัยก่อนยังเชื่อกันมาอย่างช้านานแล้วว่า ยังมีปริศนาธรรมหรือคำสอนที่แฝงอยู่ในนั้นอีกด้วย ว่าต่อให้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ผู้ล่วงลับจะมีทรัพย์สมบัติมากมายเพียงใด แต่เมื่อเสียชีวิตลง ก็ไม่สามารถนำทรัพย์สินเหล่านั้นติดตัวไปได้อยู่ดี เพราะสิ่งสุดท้ายที่จะนำติดตัวไปได้นั้น ก็คือกรรมดีและกรรมชั่ว ที่ได้เคยกระทำเอาไว้ในตอนที่ยังมีชีวิต ดังนั้นเมื่อคนเราเกิดมาแล้ว ก็อย่ามัวลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติที่เป็นเพียงสิ่งของที่อยู่แต่นอกกาย ในปัจจุบัน แม้ว่าความเชื่อเรื่องพิธีการทำศพโดยการใส่เงินปากผี จะยังคงได้รับความนิยมอยู่ แต่เรื่องราวความเชื่อก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำของคนรุ่นใหม่ เพราะไม่ได้รับการบอกเล่าข้อเท็จจริงอย่างเหมาะสม จนกระทั่งเงินปากผี กลายมาเป็นเพียงหนึ่งในขั้นตอนพิธีศพที่กำหนดตามประเพณีเท่านั้น และนี่ก็เป็นตำนานเรื่องเล่าทั้งหมด ของอาถรรพ์เงินปากผี
Scary Podcast ที่รวมเอาเรื่องเล่า เรื่องผี คดี ความเชื่อ และตำนานอาถรรพ์มาไว้ในช่องนี้ หากคุณชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเราจะมาเล่าเรื่องหลอนให้ฟังนะครับ